Give the word, I'll play your game. You know that's how it ought to be.
สนใจเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมคะ ดูที่ดินเปล่า ตอนนี้ของเราจะมี เนี่ยค่ะ ที่เหลือทั้งหมด จะแบ่งแผนตามนี้เป็นแปลงเป็นแปลง ก็คือถ้าเป็นสีแดงก็คือเข้าอูหมดเลย ตอนนี้เราจะเหลือ
บรรยากาศพร้อมเสียงเพลงที่ The Peak รู้เดียวกันกับ วิวพาร์ควัลเล่วันนี้ เยี่ยมชมของพี่ๆเขา ของท่านดร.ดีลก บรรยากาศช่างเหมาะจริงๆบรรยากาศ วิวเขาก็ สวย บนเทือกเขา มีกังหันลม ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ภาคเอกชนบริษัท CP ดำเนินธุรกิจ แต่ภาคพื้นเกษตรกรรมเป็นภูเขาหัวโล้น เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่แท้จริง น่าสนใจครับวันนี้